จะมาพูดถึง โรคมะเร็ง นะครับที่ว่า ไม่แพ้กับโรคโควิดนะครับโรคมะเร็งเนี่ย ทุกๆสิบวินาทีเนี่ยจะมีคนตายด้วยโรคมะเร็งนี่เยอะมากครับในเมืองไทยนะครับไม่แพ้โรคโควิดเลยนะครับโรคมะเร็ง มะเร็งนี่คืออะไรมะเร็งนี่พอเกิดมาเนี่ยมันติดตัวเรามาเลยตั้งแต่เด็กครับเพราะเซลล์มะเร็งมันมันอยู่ทั่วร่างกายนะครับก็เรียกเซลล์เซลล์มะเร็งมันเป็นเซลล์ที่มีชีวิต มัน มันอยู่กับเราตลอดเวลานะครับ ถามว่าแล้ว แล้วมะเร็งมัน มันจะอ่ามันจะเป็นเมื่อไหร่ก็คืออ่า มันก็แล้วแต่ครับบางทีอายุน้อยก็เป็นอายุเยอะก็ไม่เป็นก็มีนะครับ มันอยู่ที่การการทานนะครับ มะเร็งนี่ควรจะทานอาหารที่ ไม่มัน ไม่มันมาก ไม่ ไม่ดิบนะครับ ก็อาหารมันอาหารดิบเนี่ยมันทำให้ สะสมในร่างกายเขาเรียกไขมัน พอไขมันไปเกาะ ในเลือดมากๆเนี่ยทำให้เลือดการเดินเลือดไม่สะดวกนี่ก็ทำให้ ให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า ความดันโลหิตสูงนะครับ พอความดันโลหิตสูงเนี่ยทำให้ภูมิร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ย มันก็ พอร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยมะเร็งเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะไปทำร้ายเราได้ได้ทุกเมื่อนะครับไม่งั้นวิธีการการทานควรจะหลีกเลี่ยงของมัน ของทอดนะครับ ของสุกๆดิบๆนะครับควรจะหลีกเลี่ยงนะครับถ้าไม่ทานได้จะดีสุดเพราะว่าไอ้ไอ้ ตัวตัวสุกๆดิบๆเนี่ยเป็นเป็นตัวร้ายนะครับในในในโรคมะเร็งที่ที่คนเป็นนะครับ แต่ว่าที่เราทานนะครับควรจะ ตามหลักโภชนาการนะครับ อย่างก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเนี่ยก็ได้แล้วครับห้าอาหารห้าหมู่ หรือ อาหารจานด่วนผัดกะเพราหมูไข่ดาวนะครับก็ครบห้าหมู่นะครับ ควรจะกินผัก ปนกับเนื้อทุกๆมื้อนะครับ มีไข่ก็แล้วแต่เนี่ยทุกๆมื้อเนี่ยเราจะได้ครบห้าหมู่นะครับ วันนี้ก็ ให้ความรู้เรื่องเรื่องโรคมะเร็งแค่นี้นะครับ เดี๋ยว พบใหม่คลิปหน้าก็จะเป็นโรคอะไรนั้นก็เดี๋ยวติดตามชมนะครับพี่ชัยก็จะมาให้ความรู้ อาจจะสองวันสองสองสามวันครั้งอาทิตย์ละครั้งหรือว่า วันละคลิปนะครับก็ติดตาม ถ้าถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์เอโดซี ดื่มน้ำมหัศจรรย์นะครับก็สามารถติดต่อได้ทาง อาจจะคอมเมนต์ข้างล่างหรือว่าจะโทรมาสอบถามได้นะครับ จะมีเบอร์โทร อยู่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 ตรงหน้าจอนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ